สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำเมนู การปรับแสง และการถนอมสายตาในเมนูของ oppo นะครับผม ว่าแล้ว การถนอมสายตานั้นเป็นการถนอมสายตาในเรื่องการตัดแสงสีฟ้า ให้เป็นแสงโทนอุ่นหรือเป็นแสงสีเหลือง ได้มีประสิทธิภาพในการถนอมสายตาให้สายตาเรามีอายุยืนยาวนะครับผมการใช้โทรศัพท์ที่เจอสีฟ้า มันเป็นการไปทำลายประสาทจอดวงตานะครับทำให้ตาของเราเสื่อมเร็วนะครับ โอเคนะครับ ว่าแล้วก็ไปเลยไปที่การตั้งค่า แล้วเลื่อนไปที่เมนูจอแสดงผลและความสว่าง เมื่อไปจอแสดงผลและความสว่างก็จะมีการ หน้าจอสองหน้าจอนะครับผมหน้าจอสีดำกับหน้าจอสีขาวโหมดสว่างกับโหมดกลางคืนลองปรับโหมดกลางคืนดูนะครับ หน้าจอก็จะเป็นสีดำเป็นการถนอมสายตาทำให้สายตาเรามีอายุการใช้ที่ยืนยาวขึ้นแต่ผมก็จะมาปรับที่โหมดสว่างนะครับผมเพราะดวงผมถนัดแบบนี้นะครับผมอาจจะเป็นการทำลายสายตาบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับผมทีนี้เรามาดูเมนูการสลับอัตโนมัตินะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงของเก่าค่า default คือปิด ลองเปิดสลับอัตโนมัติก็จะขึ้นพระอาทิตย์ตกถึงพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผมหรือกำหนดเองก็ได้กำหนดเองนี่โหมดสว่างก็จะเป็นที่ศูนย์หกโหมดกลางคืนก็เป็นที่ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นการตั้งเวลาไว้นะครับผมนะครับผมโหมดกลางคืนก็จะเริ่มที่ยี่สิบสองนาฬิกาโหมดกลางสว่างกลางวันเริ่มที่หกนาฬิกานะครับทีนี้เราลองมาตรงพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกถึงพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผมก็จะตามวันเวลาดังนั้นนะครับพระอาทิตย์ตกก็จะปรับโดยเองอัตโนมัติพระอาทิตย์ขึ้นก็จะปรับโดยเองอัตโนมัตินะครับเอาโอเคนะครับพอมาเปิดโหมดนี้ก็จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วลองกลับมาที่ ความสว่างสามารถปรับความสว่างได้นะครับผมตั้งแต่โหมด พรึมพรึม ไปจนถึงโหมดเจิดจ้าดวงพระอาทิตย์นะครับผมผมปรับแค่นี้นะครับแล้วปรับความสว่างอัตโนมัติ นะครับอันนี้จะปรับเครื่องจะปรับให้อัตโนมัติ เป็นการ ถ้าว่าเราอยู่ในแสงสว่างกลางแดดเครื่องก็จะเพิ่มแสงสว่างให้ถ้าเราอยู่ในร่มเครื่องก็จะหรี่ แสงให้เป็นการประหยัดแบตเตอรี่นะครับโอเคนะครับปิดตรงนี้ แล้วปรับมาที่ดังเดิมผมปรับแค่นี้นะครับ มาที่โหมดสีหน้าจอ นะครับผมเป็นการแนะนำมาใช้เมนูต่างๆนะครับใน oppo ของค่าของเดิมเป็นการแสดงผลที่สีสดใสนะครับผม เป็นการแสดงผลของการเจิดจ้าสีสดใส แล้วเป็นธรรมชาติหน้าจอสีนุ่มนวลขึ้นนะครับลองมาปรับดู นะครับหน้าจอก็จะลดสีลงมาหน่อยนึง สีนุ่มนวล นะครับเป็นธรรมชาติ แต่ผมจะไปปรับที่แสงเจิดจ้านะครับผม ส่วนข้างบนนั้น เป็นการปรับ เอ่อ wallpaper หน้าจอนะครับผม ทีนี้เรามาดูอุณหภูมิสีหน้าจอนะครับผมเราลองปรับมาที่โทนเย็นค่าเริ่มต้นตรงกลางนะครับ ตรงนี้ทำให้เราเย็นตาขึ้นนะครับเป็นการถนอมสายตา เราลองมาปรับที่ค่า โทนอุ่นจะออกสีเหลืองตัดแสงสีฟ้าเป็นการถนอมสายตาและ ทำให้สายตาเรายืนยาวขึ้นนะครับ โดยไม่ไปทำลายสายตานะครับผม ผมจะมาปรับที่ค่าเริ่มต้นนะครับ เราลองไปดูเมนูอื่นนะครับ เมนูอื่น มาดูโหมด ถนอมสายตานะครับ โหมดถนอมสายตานั้นกำหนดเวลาปิดไว้ถนอมสายตาเราต้องไปแตะที่ปุ่มเลื่อนเป็นปุ่มสีเขียว นะครับถนอมสายตามันจะเป็นแสงสีเหลือง มันจะทำให้ <coughs> ดวงตาเรามีอายุยืนยาวมากขึ้นนะครับผมโดยการตัดแสงสีฟ้าเป็นการแสงทำลายสายตานะครับ นะครับเราลองมาดูเมนูข้างล่างดู นะครับเราไป เมนูข้างล่างดำและสีขาว มันจะเป็นขาวดำนะครับผมเหมือนทีวีจอขาวดำนะครับผม ถ้าใครอยู่ถึงรุ่น สี โทรทัศน์ที่ยังไม่มีจอสีจอขาวดำยังไงอย่างนั้นแหละครับผม เอาเรามาปรับที่สี นะครับ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราลงมาปิดตรงถนอมสายตา เราก็จะได้ค่าเหมือนเดิมมาคืนนะครับ แล้วเราไปลองไปดูเมนูอื่นนะครับผม เมนูหมุนอัตโนมัติ ลองดูนะครับ เราปรับหมุนอัตโนมัติแล้วเราลองหมุนเครื่องดูนะครับ การปิดหน้าจออัตโนมัติ สามสิบ วิตรงนี้เราสามารถไปปรับเปลี่ยน ถึง สามสิบ นาทีได้นะครับผมพอครบ สามสิบ นาทีจอจะดับเองอัตโนมัติ สิบ นาทีจอจะดับเองอัตโนมัติ อยู่ที่ใครจะ ให้ดับเร็วดับช้านะครับผมตั้งไว้ที่ สามสิบ วินาทีนะครับให้จอมันดับ นะครับ เพื่อประหยัดแบตเตอรี่นะครับผม ขนาดตัวอักษรนะครับผมและขนาดการแสดงผลเราไปปรับได้นะครับตรงนี้ เราลองปรับ ไปเป็นตัวอักษร โรโบโตลองปรับที่โรโบโตดูปรับที่ตัวอักษรดู ปรับขนาดตัวอักษร ลองปรับต่อที่ค่าเริ่มต้นลองใช้ดูนะครับ นะครับ เพื่อลองไปค้นหาใช้ดูนะครับผม มีเยอะแยะเลย นะครับ เราลองมาดูกันปรับภาพพื้นหลังนะครับผม ให้ยอมรับ อนุญาต ภาพพื้นหลังมีเยอะแยะเลยเพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้นะครับผมภาพพื้นหลังหน้าจอ นะครับ พื้นหลังออนไลน์ก็มีนะครับ พื้นหลังออนไลน์ เยอะแยะเลยนะครับผมให้มา คุ้มค่ามากเลย oppo a สิบเจ็ด นะครับ โอเคนะครับผม เมนูนี้จอแสดงผลและความสว่าง ใช้ไม่ยากนะครับผมเพื่อนๆสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือเหมาะสมกับ สภาพดวงตาของตัวเอง และความชื่นชอบของตัวเองในการใช้วอลเปเปอร์นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปให้ เพื่อนๆได้ ดูต่อไปนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ